บอกว่าอย่างีอ้อ่ะกินปลาคือเก้าวบอกนี่ปลาเซืองินคนหากินมานลงตลอดด,อด๊อ,อกถือแล้วท่านน่ะจะไปมาใส,าเาาาสาา่เห็ดไว้มานเขาคือเก้าหมูใส่เขากินเนาะโอ้เห็ดแล้วเห็ดแล้ว คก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 ปิ้งเซียนหมอนี่ลแรกก่อนโมไปพิททางม่หน่ะไต่กนามาเลยเส้ญง่วงบ่เส้นนึ่งเส้โอ้ เยียบเกือบเยียบแสนพ่อยหน่อยเนาะมองต้นมะนาวตัวแมนบสเซนหอยค้าผู้ได้เลย

รูปเสียไอยู่ลุมพูนหมออันนั้นหมออันนั้นฮะกาบก็หมอก็สิ้นก็ดูดูตัวได้เถอะดูน้องยีนอ่ยถือกันนะฮะส่นทำบ่ครับเริ่มจ้ะออกเอาไป Nguy mà Sơn Bố nào đó ở kinh sập này nè bà Phạm đến ngôn bao bỏ dạy hết rồi Không sao mà sao เอามากขวดหน่อยหนึ่ง่าไหว้ข้าวปีสี่ศูนย์น่นะเวิร์นว่าเซฟตัวนี้เอินไหว้ข้าวปีสี่ศูนย์หุกระดับนี่นะเอยวว่าอันนั้นให้เอิญไหว้ข้าวปีสี่ศูนย์มันจึงดูดีนะ่ เห็นแล้วเห็นแล้วประเครื่องเห็นแล้ว <c oughs> ตีนข้ามอง้อหวยหัวดิกลงน้ามันน้อย <c oughs> สิรี่หมดเอากันอีกเลยน่ะเห็นแล้วนะ อะไรอย่างนั้นแหงอยู่ในน้ำเอาพุดนะไฟยังไฟมึงบ่ไฟมึงม่งหันเกินน้ำคุณ nhẹp nghèo, mì tê bò tòng. đang tung hào quân đây đây đây. ยีแสวเนี่ยเล็กตัวภายนะหกขาดเจ็ดแปตัวพักเลยตัวแหลมาะไรตัวแหลมมาแล้วปูจะหนยยังก็ออกกบไม้กบปีนี่กบปีนี่เนี่ย<อ>มีเอียนมาจากหูเนี่ยแถวนี่นะไปรอพุ้งนะหูเอียนดเด้เหูเอียนตัวนี้บ่คอยมีเอียนดอกน้องหน่อยบ้า

ลูกี้นี่มันถามอพ่อโอ้โหฟนะ โอ้โดดด่งเลยงุมเลยแล้วก่อนก่อนสังก็ขึนมาแล้วมันกันกระนาวอลไขึนมาเลย

ปยังอนหคอนฮั <laughs> น <laughs> กปลาจนหัวสัน <laughs> ยุกโซ่โด้ย เอามือสอดเงากันเด้อปลามหลายยุงพอนหลายไล่น um ี้กถ no ah ือทีกยังไงได้ผีกอุ้ฟูกเต็มตฟันอย่างนมันมาได้ฟันทางเข้าได้ไป tôi số đâu, <laughs> <không bỏ> <laughs> bà năn, bác nhả, rút phốt nè, đi ô, à lèo tèm ก็ไป้ท้องเสียกันให้กันไปหาหรอาหาเนาะแม่ตึ้งงมหัวากันได้ไบบแหงอยู่นาำเลกบรรยากาศดีขนาดแล้วลมพัดเย็นดีขนาด อ,อุปกรณ์ผักยาเต็มเลย <c oughs> ด,งยลดังว่าจักรโลหะเสื่อมวะ tích đó. Cứ một tích như này phải.